สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งเป็นทรงผมผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ สีฟ้าดำแบบนี้ ทรงแรกจะเป็นทรงผมผู้ชายค่ะ เขาแจก หนึ่งพัน ชิ้น ทรงที่สองนะคะน้องๆจะเป็นทรงผมผู้หญิงมัดแกะสีฟ้าดำแบบนี้นะคะที่แจกทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันเลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map map นี้นะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องทำการยืน เอ เอฟ เค เอา point ค่ะ ซึ่งผม สอง อันนี้นะคะใช้ point ทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน point และใช้ win ถ้วยนะคะทั้งหมด หกสิบ win นะคะน้องๆ ซึ่งน้องๆก็ต้องยืน เอ เอฟ เค แล้วก็ต้องลงไปเล่นข้างล่างเพื่อทำการเอา win เพื่อมาได้ทรงผมสองทรงนี้ค่ะ น้องๆจะต้องวิ่งลงไปข้างล่างนะคะ โดยการที่น้องจะต้องวิ่งคิดเลขไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เส้นชัย เมื่อถึงเวลานับถอยหลังแบบนี้ก็ทำการนะคะ เดินคิดเลขไปได้เลย อย่างหนึ่งบวกสองเนี่ยก็เท่ากับสามนะคะ น้องๆก็หาเลขสามนะคะ หาตัวเลขนะคะที่เป็นคำตอบแล้วเราก็วิ่งไปถึงจุดนั้นนะคะ ระวังนะคะน้องๆมันจับเวลาด้วยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยวิ่งไปตรงถึงถ้วยตรงนั้นนะคะ ติดหนึ่งในสามน้องๆก็จะได้วินมานั่นเอง ใครที่อยากได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่ของจะหมด